โอ้ดอกที่ตั้งเลยเนาะ งามหลายงามหลาย นะ ก็ดาวพี่น้องก็ดาว ตะบุ้ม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  ตะบุ้มตะบุ้ม โอ้นั่นหวั่นไหวเลยพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งไกลๆเพิ่นเอาไปใกล้บ่ได้พี่น้องโอ้ย บาดหลายหลายคักหลายคัก เอาเบิ่งสิละเฮา อ่า งามมั่งบ่งามมั่งก็ว่ากันไปพี่น้อง เฉลิมฉลอง เครื่องบินพี่น้องเครื่องบิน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  เทิงโพเทิงเครื่องบินพี่น้องเอ้ยโพดโพด โอ้ยสวรรค์เพิ่นเนาะ คนละข้ามฝั่งแม่น้ำเพิ่นเด้พี่น้อง พุ่น หลายคักหลายแน่ โอ้ บาดอุบาย พี่น้องโอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ตาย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  ตาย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 หลายครับพี่น้องหลายครับ ฟังแต่เสียงก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย ฟังแต่เสียงก็พอฟังแต่เสียงก็พอ เออน้ำเจ้าพระยาฟังพี่น้องเอ้ย น้ำมาแล้วทางโค้งมาแล้วยังทางน้ำ เออ ทางใดจะเป็นอีกพี่น้องวะ เห็นไป โอ้แต่เสียง มีแต่พูดต่ำๆพี่น้องพูดแสงพูดแสง ตึบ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  บรรยากาศเกื้องพี่น้องบรรยากาศที่เกื้อง อากาศที่เกื้องโอ้ยผม นั่นหวั่นไหวพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาให้ฟังเสียงไปพี่น้องฟังเสียงไป บรรยากาศท้องฟ้า อ้อมโลกเลยพี่น้องอ้อมโลกเลยครับผมพาทั่วครับเพราะผมขึ้นสูงสูงเลยพี่น้องว่ามันต่ำๆเด้นี่ สูงเลย อ้าววัดไปวัดจะได้ลงพี่น้องเอ้ย มีแต่เสียงพี่น้องมันบังเฮียนหลังนี่บังเฮียนเพิ่น แต่แสง มามีมามีบ่พี่น้อง อ๋อแปดร้อยกว่านัดพี่น้อง เจ้าแปดร้อยกว่านัด ไหลบึ้ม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  ลงไปพลางๆกันพี่น้องลงไปพลางๆกันให้มันเบิดกันมันเบิดค่อยว่ากัน มันสิเบิดมั่งบ่เบิดมั่งล่ะเนาะแล้วก็ขึ้นมันก็ว่างมันก็วีบ เฮ้ยแม่น้ำเจ้าพระยาหลายโพดพี่น้องบึ้มๆบึ้มๆอยู่พุ่นเอ้ยนกจนตื่นพี่น้อง นกจนบ่ได้หลับได้นอนพุ่นล่ะ หมดล่ะพี่น้องพู้นนั่นแม่น้ำเจ้าพระยาเหลียวบ่เห็นดอกพี่น้อง ไปเอาแค่นี้ล่ะเนาะ โดนแล้ว เอา ท้องฟ้าบรรยากาศท้องฟ้า ล็อตสองล็อตสองพี่น้องล็อตสองล็อตสอง ขึ้นอีกแล้วพี่น้องล็อตสองล็อตสอง ยิงยาวไปยาวไป เออยาวไป มึงคักบ่มึงเอาหมดไปบัดนี้ หมดยังพี่น้องหมดยัง ฮะมีอีกล็อตบ่พี่น้องก็สิหมดคักไป ฮะหมดไปพี่น้องหมดไป เอามีเงินเท่าใดซื้อมาเผาสูซื้อมาจุดโหลดเนาะพี่น้องสนนำ อ่ะขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์ สิหมดคักละพี่น้องบัดเสียงหึมๆอยู่แม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง บ่เห็นดอกผมอยู่ไกลผมอยู่ฝั่งประชาอุทิศอยู่ อ๋อยังมีอีกอยู่พี่น้อง ลองบรรยากาศท้องฟ้า นะพอละพี่น้องคือสิหมดแล้วล่ะเนาะเอาละขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์สวัสดีครับ บรรยากาศ